มาดูกันครับว่าที่หนึ่งงาน สวน Bonsai หนึ่งงาน ผมปลูกอะไรไว้ได้บ้าง
แต่ลกแล้วเป็นเงินนักนา เบียดเสียดไปด้วยเงินถ้ารู้จักหามัน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมสวน Korat Bonsai Farm ของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูไม้ชนิดอื่นมั่งเพราะว่าแถวนี้ก็มีมะขามมีเทมหน้ามีหลินซานใบใหญ่มีอะไร เรานี่ก็มาดูกันครับว่าที่หนึ่งงาน สวน Bonsai หนึ่งงาน ผมปลูกอะไรไว้ได้บ้างมีทั้งของกิน ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับเนาะ Bonsai คนชอบเลี้ยง Bonsai นะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้อื่นๆที่ผมเพาะไว้ว่ามีอะไรมั่งเผื่อใครสนใจอะไร ไปดูกันครับ
นี่ครับพวกนี้ก็จะเป็นพวก ผู้ในพลนะครับ ผู้ในพลดอกแดงชมพูเอ้ยชมพูอมขาว หลายท่านก็เคยซื้อกิ่งตอนกิ่งบิดไปแล้วพวกนี้เป็นพวกแม่พันธุ์ครับ เป็นต้นแม่พันธุ์มีไว้ประมาณ40ต้นไว้ตอนกิ่งขายนี่ตอนตัดไปแล้ว ได้50กิ่งเมื่อวานนี่ อันนี้ยังไม่ออกราก พวกนั้นเห็นแล้วเนาะพวกมะขามพวก มัน5 นาทีของกิน ช่วยเหลือได้นะยามขาดแคลนเอาไปเชื่อม <laughs> นี่ปอทะเลไต้หวันครับต้นแม่พันธุ์มีอยู่ประมาณ5ต้น10ต้น ที่ปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์สำหรับตอนกิ่งแต่ช่วงนี้ ไม่มีที่ปลูกก็เลย ยังไม่ได้ขยายพันธุ์ยังไม่ได้ตอนก็ปลูกก็ปล่อยทิ้งไว้ ของกินก็มีนู่นมะม่วง อันนั้นมะม่วงน้ำดอกไม้ ดกกว่านี้นะแต่ว่าลูกเอาไปกินหมด เพราะลูกเมียชอบกินแต่ไอ้พวกยำมะม่วงพวกมะม่วง เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เมื่อก่อนมีเยอะเมื่อก่อนปลูกมะม่วงไว้ประมาณ10ต้นมี เขียวเสวย อกล่องทอง โชคอนันต์ อะไรเยอะแยะหลายอย่างงามเมืองย่าอะไรก็ปลูกแต่ก็นี่มันตายหนอนจ้อต้น นี่จะเป็นโซนกิ่งชำ อยู่หลังบ้านผม โซนนี้จะเป็นพวกกิ่งชำ พอตัดอะไรขายให้ลูกค้าก็โรคเสียดายกิ่งก็จะกำเริบ จะมีหมากเมเปิ้ลมีเพมหน้ามี กิ่งตอนโมกหนูลาโมกหนูซ่อน เยอะแยะครับปนกันอยู่นี่แหละ นี่พื้นที่หนึ่งงานบ้านผม อันนี้ก็จะเป็นพวกลินซานที่เพิ่งตัดมา นี่ก็เชอรี่โอ้ยอยากขึ้นคุม สวน Bonsai ลกๆให้ลูกทำก็ได้วันละนิดวันละหน่อยเดือดร้อนสงสาร8-9 โมงนี่ก็เปรี้ยละ นี่อันนี้อวดไอ้พวก วัตถุดิบเกี่ยวกับ Bonsai ก่อนเด้อพวกนี้ก็จะเป็นพวก โมกกิ่งตอนครับโมกชนิดต่างๆโมกหนูลาโมกหนูซ่อน โมกมาลีโมก เวียดนาม ก็วางไว้ไปทั่วสวนครับตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยรวมๆแล้วน่าจะ200กิ่งที่ตอนไว้ปลูกไว้ นี่โมกมาลี ยังไม่มีเวลาปลูกเลยปลูกก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน ที่สวนงานเดียวเนาะ เพมหน้า สวนอื่นเขาบอกว่าบ่นเป็นเพมหน้าหรือว่าสวนเป็น โรคเป็นเชื้อราเป็นเพลี้ย แต่สวนผมไม่เป็นนะครับ ก็อาจจะเป็นนะเล็กน้อยเนี่ย อันนี้เป็นพวก เพมหน้ากิ่งช้ำทิ้งไว้พอตัดส่งลูกค้าก็เอากิ่งมาช้ำทิ้งไว้ เรายังไม่มีที่ปลูก เราสู่กันฟังเฉยๆ คลิปนี้ ผมใช้วิธี ไปขอแตนเบียนนะครับเดี๋ยวจะหารูปมาให้ดู ไปขอแตนเบียนมาจากศูนย์วิจัยเกษตรมาปล่อยในสวน ได้มา2 คู่ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เห็นนะเวลารดน้ำเช้าก็จะเห็นบินแต่ว่าถ่ายไม่ทันครับอยากให้รู้ แต่สวนผมนี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมา5-6 ปีแล้วแหละ ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ใช่มันถึงโรค เพราะว่า ใช่แล้ว ฉีดไปแล้วมันก็งอกเหมือนเดิมก็เลยใช้วิธีถอดวางถอนเอาอะไรเอา นี่พวกโมกอีกโซนหนึ่ง เนี่ยปลูกอิเล็กเคคะภาษา Korat ภาษา Korat วันนี้เสนอคำว่าอิเล็กเคคะ <laughs> คือวางปลูกแล้วก็วางไปทั่วตรงไหนว่างก็วางไป นี่พวกวัตถุดิบบอนไซส่วนผม พวกนี้ก็จะเป็นโมกต้นแม่พันธุ์โมกหนูซ่อนมีตำลึงด้วย คือไม่ถอนทิ้งอาศัย เป็นพืชผักสวนครัวไปในตัว จะว่าลกก็ได้จะว่าประหยัดก็ถูก โมกหนูซ่อน กิ่งกำลังหน้าตอนเลย กิ่งนี่ตอนได้ แต่ยังไม่มีเวลา เนี่ยมะม่วงเขียวเสวย เหลืออยู่แค่นี้แหละ จากเป็นร้อยต้นเป็นร้อยลูก ลูกกินทุกวัน มันนะครับเขียวเสวยลูกชอบ โซนนี้ก็จะเป็นพวก สวนปฏิพัฒน์ นี่เป็นพวกโมก จัดรากเอาไว้โมกหนูลา จัดรากไว้ ก็ได้ใหญ่คันนั่นแหละ จักจำไม่ได้ว่ากี่ปีมีประมาณ10 ต้นแล้ววะ พาชมสวนเด้อวันนี้พื้นที่1งาน สวนบอนไซ1งานปลูกอะไรได้บ้าง มีทั้งของกินทั้ง วัตถุดิบบอนไซโมกหนูซ่อน เป็นโมกหนูซ่อนจัดราก ไม่ได้มาคุยไว้ให้ดูแต่จัดรากรอบไว้ครับ แต่ว่าดินมันแข็ง ต้องวันหลังจะมาคุยให้ดูพวกไม้จัดรากพวกนี้เป็นไม้จัดรากไว้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ไปในตัว ปอทะเล ปลูกไปทั่ว คือตรงไหนว่างผมก็ยัดตรงนั้นน่ะ ก็อยากจัดให้เป็นโซนเป็นระเบียบอยู่หรอก แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆแล้วที่มันแคบพอปลูกมาแล้วตรงไหนว่างเอาตรงนั้น พวกนั้นก็จะเป็นพวก มอนหรือมันเบอรี่ เป็นสายพันธุ์เชียงใหม่มั้ง โดกนะ แฟนชอบเอาไปทำน้ำปั่น นี่ก็จะเป็นชมพู่เพชรจินดา ผึ่งโพงได้มาใส่น้ำหวานพวกนี้เหรอครับกินเนี่ย โมกลก แต่ลกแล้วเป็นเงินนักนานี่ เห็นไหม สังเกตดีๆ คือเพมหน้า <laughs> วางเล็กเล็กคละ นี่พวกนี้จะเป็น โซนหลังบ้าน เห็นลกๆอย่างนี้ก็วางเบียดเสียดไปด้วยเงินถ้ารู้จักหามัน นี่ คือพื้นที่น้อยก็ต้องใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับแต่พวกยาอย่างนี้ไม่ใช่ประโยชน์หรอกนะไม่ลูกมันไม่ยอมมาถอนให้ ลูกมันได้วันละต้นสองต้นมันก็ร่อนก็ไป พวกแม่พันธุ์เดี๋ยวจะจัดตารางงานให้มาทำให้พวก ทำความสะอาดหมู่นี้มั่ง เนี่ยพวกเครือที่มันขึ้นคุมอันนี้เป็นพวกโมกหนูลาต้นแม่พันธุ์แต่ทีนี้ ไม่ได้ขี้ค้านถอนนะแต่เจตนาปล่อยไว้เนี่ย เป็นพืชพัด สวนครัว บางคนก็จะบอกว่ารก แต่ผมอาศัยได้กินไปด้วย เอาไว้จิ้มพริก เกษตรบ้านสวนนี่เป็นอย่างนี้แหละครับ โซนนี้ก็จะเป็นใน สวนปฏิพัฒน์ เป็นสวนปฏิพัฒน์ไอ้ กิ่งชำซื้อเข้ามา ปีนึงแล้วมั้งเนี่ย ก็ประมาณ100กระถางนะครับเนี่ย เอามากองรวมกันไว้ ใหญ่เลยนะปีนึงก็โตเร็วนะเพราะว่ามันวางแล้วให้รากทะลุดิน ตอนแรกก็บีดไว้เลย แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีเวลาดูแลก็อมลวดมั่งก็มี หรือลวดทันมั่งก็มี จะลกๆเห็นไหมเป็นป่าดงดิบเลย นี่ สวนปฏิพัฒน์เฉรับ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  สูงยืดเดี๋ยวให้มันใหญ่ได้สักเท่ากระป๋องกาแฟแล้วก่อนจะทดทำไม เขียง ปลูกธรรมชาติก็ไม่ได้จัดรากกระป๋องอะไรนะปอกแป๊กปอกแป๊ก อ่ะ ไปดูของกินมั่งดีกว่า พื้นที่หนึ่งงานทำอะไรได้มั่งสำหรับสวน Bonsai เล็กๆนี่ก็หม่อนมันเบอรี่ นี่ปลูกไว้เยอะที่จริงเยอะกว่านี้ยิ่งนะ คือตอนนั้นทำพวกหม่อนพวกมันเบอรี่ขายนี่เลย ทำ Bonsai หม่อนมันเบอรี่แต่ก็นี่ รู้สึกว่ามันจะไม่เข้าท่าครับสวนผมเพราะว่าดูแล้วมันยืดแล้วมันคอยจะตายเวลาคุดขึ้นมาก็ มีแต่ปัญหาแต่อันนี้ปล่อยไว้กินครับมีเหลืออยู่ประมาณสัก10 ต้น ปล่อยไว้กินตอนช่วงออกลูกก็ไม่ได้มาส่องมาถ่ายให้ดู แต่โดกนะโดกจนกิ่งห้อยระโยงระยางเลย เห็นลูกมันไหม ที่จริงโดกกว่านี้นะทีนี้มันเลยช่วงออกแล้ว มีอะไรอีกมั่งอ่ะพื้นที่หนึ่งงานของสวน Bonsai มะละกอก็มีหลายชนิด เข้าไปไม่ได้ทั้งหมดแดง ฮอลแลนด์ แต่มันกลายพันธุ์อันนี้ ใช้พื้นที่คุ้มค่าที่สุดครับ ปอกต้นหม่อน จะเอ๋ ตะไคร้มะละกออันนี้ของน้องสะใภ้ปลูก ไม่ใช่ผมปลูกหรอกจะมาใส่กินนะเขา ตะไคร้กำลังงาม อันนี้ไม่ได้คลิปอวด Bonsai คลิปอวดสวน กระท้อนครับกระท้อน ปลูกมาหลายปียังไม่ได้กินหน่วยสักลูก นี่มะรุม พอเม็ดเอง ปีกว่าๆโตเร็วมาก ผักสวนครัว ต้นแค ออกดอกช่วงนี้แม่หยุดขายของ โควิดระบาด หยุดขายของมา2 อาทิตย์ดอกแคร่วงทิ้งหมด อันนู้นเพกา มะละกอ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาว Bonsai มีทุกอย่าง พื้นที่หนึ่งงาน นี่มะยมครับ มะยมหน้าบ้านกำลังออกลูกโดกเลย มี 2-3 ต้นแต่ถ่ายต้นเดียวก่อนเด็ดรอด เอาต้นนี้แหละ สำหรับคนพื้นที่น้อย หนึ่งงานปลูกอะไรได้มั่งนี่ก็มะละกอ ลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็น้องสะใภ้ปลูกไม่ใช่ผมดอก <laughs> อยู่ด้วยกันบ้านติดกัน ลูกโตดีเด้อ นะ ตำส้ม เมื่อก่อนก็ แฟนก็ตำส้มขายตำมะละกอขายกาแฟ เป็นสวนปลอดสาร 100% ไม่ถึง เกินไปเนาะ 100% ก็บางทีมันก็มีใช่พวก ยาอย่างอื่นช่วยบ้างแหละ คือหมายไอ้พวกไส้เดือนฝอยอ่ะ ก็นานๆครั้งปีนึงอะไรนึงก็จะใส่พวกยาฆ่าแมงมั่งอันนี้ต้นกลุ่ม รู้จักไหมเนาะ อร่อยนะเวลาดอกกลุ่มดอง จิ้มน้ำพริก น้ำพริกปลาผง เดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟ ของแฟนร้านกาแฟเลี้ยงผึ้งโพรงด้วยชาโลงก็มีแตนเบียนก็มี เดี๋ยวไปดูร้านกาแฟครับเป็นร้านกาแฟแฟน ของคุณเมีย แต่ช่วงนี้ปิดทำการปิดร้าน ปิดมาได้สัก2 เดือนแล้วแหละฝุ่นจะเยอะหน่อยเด้อ คือเลี้ยงหลานน้อย แล้วที่สำคัญที่ไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดเลยคือแฟนก็กลัวนี่ ผึ้งโพรง มาอยู่ก็ร้านกาแฟเลย เนี่ยเป็นสิ่งยืนยันว่าสวนปลอดสาร ชันโรงก็มีนะ แต่เป็นชันโรงป่าธรรมชาติ ฟังที่เสียงคุยเลยกัน ไม่ดูนะ ผมเข้ามาทุกวัน น้ำหวานน่าจะเต็มตู้ลำโพงเลยแหละ ไม่ดูครับ เห็นกันทุกวันมาทุกวันผมเอาน้ำหวานมาให้กิน มาไว้ ใส่ แต่ก็ไม่ค่อยกินนะ จะชอบไปตอมไอ้พวกดอกหลินซานพวกดอกเชอรี่พวกดอกมะม่วงดอกชมพู่ ไอ้น้ำหวานนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบขวดน้ำหวานก็วางเต็มอยู่นี่ เทใส่ฝาไว้ให้ก็มี นี่สวนปลอดสาร
อันนี้
อดีตบ่อปลาคาร์ฟครับถ้าวันไหนเป็นเพื่อนเฟซจะเคยเห็นว่าผมเลี้ยงปลาคาร์ฟ กำลังโตเลยไฟรั่วดูดตายทั้งบ่อเลยปลาหางนกยูงปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองไม่มีเหลือ ตายยกบ่อ รวมๆแล้วเฉพาะตะเพียนเงินตะเพียนทองก็ปลาคาร์ฟนี่ก็เป็นร้อยตัวละ อันนี้พวกเฟิร์นไม้ประดับเพื่อนให้มา ใส่ใบกลมพวกกล้วยไม้ ก่อนจะมาเล่น Bonsai ก็เลี้ยงมาสารพัดอะ กล้วยไม้เอ้ยชวนชมเอ้ย นู่น ผมเพาะเลี้ยงจากไม้ขวดนะ นี่ช่างกระ เอามาอย่างละ2 ขวด มาทุบเยื่อเลี้ยง อันพวกนี้จะเป็นพวกเอื้องผึ่ง ไม้ซื้อมาจาก ตลาดต้นไม้แล้วมาแยกขยาย ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกเหลือง Korat โสมๆหน่อยช่วงนี้ฉีดไม่ได้ฉีดน้ำรดฝนไม่ตก ข้างบนนี่นกเต็มสวนเลยนกเขาไฟนกเขาชวา มาใส่นอนเลยฝันไม่ได้สักที อันนู้นก็จะเป็นกล้วยไม้เหมือนกัน ปลูกไว้เยอะ นู่นเห็นไหมครับ หนวดพราหมณ์กำลังออกดอกปีนี้ดอกน้อยแต่กล้วยไม้ มีเยอะกะเลกะล่อนเอ้ยเพชรอะไรสารพัดจำชื่อไม่ได้ละเหลืองเข็มส้มเข็มแดงเข็มขาวเข็มม่วง พวกนี้จะเป็นพวกไม้คุด ตะโก อยากขายได้ส่งไม่ได้ <laughs> ค่าส่งมันแพงกว่าค่าไม้ คือจะเอาไปขายตามงานประกวด ตามงานนะมันมีต้นไม้ขนาด 2-3 คนยก ตะโก ทางนี้ก็จะเป็นพวกทั้งไม้แม่พันธุ์แล้วก็ไม้ ที่ยังรักอยู่ แต่บางต้นก็ รักแต่ยังขายไม่ได้ <laughs> อันนี้ส่วนเลื่อยออด ไม้โครงสร้าง 80% มะนาวเทศ กอหิน เชอรี่โมกเหลือไม่กี่ต้นนะครับไม้โครงสร้าง นี่ก็ปอทะเล ใบยักษ์ไต้หวัน ใหญ่สูงริ้วเลย เหลืองปิยธร จำปี ต้นไกล ป่าดงดิบนั่นกองดินครับนะ ขนมาก็ลูกเมื่อปีที่แล้ว15 รถใบก้ามปูมาร์ก ก็แบ่งขายให้เพื่อนสมาชิกไปด้วยอะไรด้วยก็เหลืออยู่ก็พอได้ใช้อยู่ นี่ก็มาสั่ง มีเยอะนะทีหนึ่งงานก็ปลูกอาร์ตกันเปรี้ย คุ้มอ่ะ บางคน อันนี้ก็ดังงา อวดสวนอย่างเดียวเลยคลิปนี้ หมากเมเปิ้ล200 ต้น <laughs> แน่นเปี้ย นี่ก็มุมเก่าครับนี่ พวกลิ้นซานใบใหญ่พวกเพมหน้าโค้งสร้าง เทียนทะเลเพาะเม็ด อันนู้น ต้นไกลปลูกลงดินนู่นนะใหญ่ เวลาเมื่อก่อนเนี่ยอยากทำเมื่อ5 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วนี่พวกต้นไกลนี่โพไซไกลกลางนี่ฮิตมากแบบ ทำอะไรไม่พอเลยนะปลูกชัดราก แต่หลังๆมาพอ มาทำไม้จิ๋วมันกินพื้นที่ผมก็เลยลด บวกก็ รอไม่ไหวแต่พอเผลอแป๊บเดียว4 ปีนั่นน่ะจากกิ่งตอนต้นนั้นน่ะสูงท่วมบ้านเลยสูงท่วมหลังคาบ้านเนี่ย คลิปนี้พาชมสวนก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ คนที่กำลัง อยาก เลี้ยง Bonsai และที่แคบผมก็ที่งานเดียว100ตารางวา แล้วก็ปลูกอัดแน่นเปรี้ยเลย ถ้ารวมกระถางเล็กกระถางน้อยหมดนี้ผมว่าน่าจะรวมหมื่นกระถางนะเฉพาะไม้ ที่ผมทำวัตถุดิบบอนไซ แล้วก็ไม่นับรวมไอ้พวกของกินพวกมะม่วงมะนาวมะกรูดอะไร แต่บางที่พาไปไม่ได้มันรก <laughs> เดินยาก คลิปนี้มาอวดสวนอย่างเดียวเลยครับว่าสวนมีอะไร ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมครับผม ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะพาไปหาดูป่าตะโก ก็รับปากไปเรื่อยเนาะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆก็เปลี่ยนแผนเรื่อยๆ <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม